คันนี้ รับประกันเกียร์ให้ ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง สวัสดีครับ ผมโตโต้ครับ จากช่อง WTT Autocars ก่อนที่คุณลูกค้าหรือคุณผู้ชมจะไปรับชมรายละเอียดของรถคันนี้นั้น โตโต้ฝากกด Subscribe ให้โตโต้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย กดให้หรือยังครับ ฝากกดด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีปีใหม่ปี หกสิบแปด ขอให้คนที่ฟังคลิปนี้ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง เฮงๆ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ มา เดี๋ยวโตโต้จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมารับชมรายละเอียดของรถคันนี้กันกับเจ้า BMW 320i Sport LCI นะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดง ประวัติชัดเจนมากๆนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ บอกเลยหาอยู่คุ้มค่าแน่นอน เรามารับชมภายในกันครับ ภายในได้เบาะหนังสีแดงนะครับ หรูหรานะครับ เอกลักษณ์เลยครับ สีแดงเนี่ยครับ สปอร์ตเนี่ยต้องมาคู่กับเบาะแดงนะฮะ ถูกต้องแล้วครับ แผงประตูสวยๆเลยนะครับ ไม่ทรุดไม่โทรม สะอาดสะอ้านมากๆนะครับ อันนี้ผมให้ดูตอนหลังอีกนะครับ ข้างหลังนะครับ ก็สวยสะอาดสะอ้านนะครับ เบาะไม่ขาดไม่ย่นนะครับ มีแอร์ ตอนหลังด้วยนะครับ ผมพูด ติดติดขัดขัดบ้าง เพราะว่าด้นสดต้องขออภัยนะครับ ถ้าอยากถามข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมโทรหาโตโต้ได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ที่ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ กับ ชื่อนะครับ ชื่อ ชื่อ ชื่อรายการนะครับ ก็มีอยู่นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ก็สะอาดสะอ้านนะครับ บรรทุกสัมภาระเพียงพอเลย ซีรีส์สามเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นรถที่ขับขี่สนุกนะครับ คือกลุ่มวัยรุ่นหรือว่ากลุ่มวัยกลางคนจะชอบกันเป็นพิเศษเลย เพราะมันเป็นรถที่ขับดีมากๆนะครับ เสถียรภาพในการขับขี่นี่คือบอกเลยว่า มั่นใจได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ ก็ฝั่งซ้ายนะครับให้ดูนะครับ สวยสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีที่ติแผงประตูก็สวยๆเลยนะครับ ผมคือพยายามดูให้ทุกจุดนะครับ รถไม่ดีเราเราไม่ขายนะครับ รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำทุกกรณีนะครับ รับประกันเลขไมล์แท้ อันนี้ฝั่งซ้ายนะครับ สวยสะอาดสะอ้านอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวพูดไปจะหาว่าโตโต้โม คือจริงๆแล้วผม present รถเนี่ย คือให้ลูกค้าได้เห็นทุกมิติของรถนะครับ คืออยากให้แบบเหมือนอำนวยความสะดวกให้ดีกว่า บางท่านที่ไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเอง ก็คือจะสื่อวิดีโอ ให้ท่านได้เห็นนะครับ ทุกมุมมองของรถ คันนี้ก็ดอกยางเต็มๆนะครับ กระจังหน้าไตรคู่นะครับ ไฟหน้าก็หล่อๆ สีเทาแบบสวยสปอร์ตมากๆ เดี๋ยวลำดับต่อไปโตโต้จะทดลองการขับขี่นะครับ ก็คือใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลังให้รับชมกับ test พวกกระจกเครื่องเสียงแอร์ต่างๆนะครับ อันไหนที่ตกหล่นต้องขออภัยจริงๆนะครับ อันนี้นะครับเครื่องยนต์สตาร์ทแล้วนะครับ เงียบนิ่งนะครับ รับประกันนะฮะเมื่อกี้แจ้งมาแล้วฮะเลขไมล์นะครับ คือไมล์แค่เพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าเท่านั้นนะฮะ แอร์เย็น เพลงเพราะนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ กุญแจก็เป็น keyless นะฮะ อันนี้เครื่องเสียงก็ใช้งานได้ดีทุกสิ่งอย่าง ที่วางแก้วน้ำก็สบายเลยครับ สองแก้วนะครับ ใครที่มีเขาเรียกว่าอะไรฮะ มีมีตุ๊กตาหน้ารถนะครับ ก็ไม่ต้องมาคอยแย่งกันนะครับ อันนี้นะครับผมเข้าเกียร์เดินหน้านะครับ ก็ปล่อยเท้าออกจากเบรกปุ๊บรถก็เคลื่อนตัวได้เลยนะครับ ไม่มีอาการกระตุก ไม่มีอาการไม่พึงประสงค์เลยนะครับ อันนี้เข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังก็ทำงานเลยครับ คุ้มค่าจริงๆนะครับ อยากให้มารับชมนะครับคันนี้นะครับ หาอยู่บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อันนี้กระจกมองข้างนะครับ ขออภัยครับ กระจกนะครับ ผมเทสกระจกนะครับ กระจกแบบเลื่อนกระจกนะครับ ให้ดูนะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ม่านบังแดดก็ใช้งานได้ดีนะครับ พยายามเทสให้ทุกจุดนะครับ คือเอาง่ายๆเลยครับ คือลูกค้าเนี่ยที่ขายไปเนี่ย ผมรายงานตรงหมดเนี่ย อยากมาดูคันนี้ ถ้ารายงานไม่ตรงนี่ผมแถมค่าเสียเวลากลับไปให้ด้วยนะครับ แต่ไม่เคยมีเคสแบบนั้น เพราะผมให้ความจริงใจกับลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ติดต่อได้นะครับ ใครที่เลื่อนมาดูตรงนี้นะครับ เบอร์โทรอยู่ที่ตรงคำว่าเพิ่มเติมกับเนื้อเรื่องนะครับ อย่างที่แจ้งไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ เมื่อกี้ให้ดูเลขไมล์นะครับ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้า วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ